ปิดท้ายสัปดาห์กับเรื่องราวดีๆของการดำเนินงานของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ การดำเนินงานตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะคะ มีโครงการต่างๆ มากมายที่ทีมสวเองทำเพื่อประชาชน แต่จะมีโครงการอะไรบ้างนั้น วันนี้เรารวบรวมมาฝากค่ะ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกับการดำเนินโครงการครบรอบ 2 ปี กับการจัดนิทรรศการแสดงผลงานสวพบประชาชนประชาชนได้อะไร เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2564 2 ปีสวพบประชาชน ประชาชนได้อะไร กับการดำเนินงานเพื่อก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 ของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยมีขอบเขตความรับผิดชอบ 8 จังหวัด ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียน และดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งปัญหาที่ดิน ปัญหาน้ำ ปัญหาด้านการเกษตร คมนาคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม รวมทั้งปัญหาทางด้านสังคม โดยได้รับเรื่องร้องเรียนทั้งสิ้นจำนวน 202 เรื่อง ซึ่งได้มีการลงพื้นที่และพบปะประชาชนในพื้นที่มากมาย ยกตัวอย่างเช่น ลงพื้นที่พบปะประชาชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติหนองบัวแดง ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ รับฟังประเด็นปัญหาปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ลงพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพบ้านพลสูง ตำบลหมื่นวัย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับทราบประเด็นปัญหาฝายกักเก็บน้ำชำรุดเสียหาย คันคลองเกิดการพังทลาย ทำให้ฝายดังกล่าวไม่สามารถกักเก็บน้ำในฤดูแล้งได้ และถนนบริเวณโดยรอบชุมชนได้รับความเสียหาย และสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้มีความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าว โดยดำเนินการเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน และสนับสนุนการดำเนินงานของบุคลากรทางด้านสาธารณสุขในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 8 จังหวัด
คำโบราณที่พูดมาแต่โบราณแล้วล่ะที่สะท้อนถึงปัญหาคนอีสานก็คือ สุรินทร์กินน้ำต่ำบุรีรัมย์ต่ำน้ำกิน สะท้อนเห็นถึงความแห้งแล้ง นั่นปัญหาที่ชาวบ้านจะร้องเรียนมายังสมาชิกเนี่ยจะเป็นอยู่4ประเด็นหลักๆเลย ก็คือดินน้ำลมไฟ ดินก็คือเรื่อง ที่ดินทำกิน เอกสารสิทธิ์ทำกินไปอยู่ในที่ป่าสงวนอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่สามารถจะเอกสารสิทธิ์ได้ก็เป็นความไม่มั่นคงในชีวิต น้ำก็คือ น้ำแล้ง ก็คือไม่มีน้ำในการจะกินน้ำท่วมเช่นตอนนี้ พอน้ำหลากมาอีสานก็ท่วม <laughs> น้ำแล้งน้ำท่วมก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ลมนี่ก็จะเป็นเรื่องมลภาวะส่วนไฟก็คือความร้อนรุ่มกุ้มใจความร้อนของชาวบ้านนะทั้งไม่มีเงินใช้คนป่วยติดเตียงคนพิการไม่ได้โควต้าลอตเตอรี่ เยาวชนไม่มีงบในการทำกิจกรรมนี้เป็นต้น นี่คือปัญหาโดยรวมทั้งหมดนะครับที่ประดังประเดเข้ามาถามว่าในปีต่อไปจะทำอะไรในภาวะโควิด อาจจะลงพื้นที่ได้ยาก ก็คงใช้วิธีของการรับทราบรับฟังปัญหาของชาวบ้าน ผ่านสื่อออนไลน์ อันที่สองคือการต่อเติมบางอย่างให้เป็นอาวุธของเขา เช่นเรามีชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันผลิตสินค้าเยอะแยะหมดเลยแต่ไม่มีตลาด แต่ในขณะเดียวกันที่คนเมืองก็เสพออนไลน์ในการซื้อสินค้าจากออนไลน์แต่ชาวบ้านไม่สามารถจะขายสินค้าผ่านออนไลน์เป็น เราก็จะเอากลุ่มอีสานใต้ที่เป็นตัวแทนมาอบรมให้ความรู้จนทำให้จะเปิดตลาดออนไลน์ได้ ส่วนที่3ก็เป็นรูปแบบเดิมที่ยังคงจะต้องลงไปพบกับเขาในพื้นที่รับฟังเป็นจุดๆซึ่งคราวนี้อาจจะเปลี่ยนแนวนิดหนึ่งก็คือว่าใช้กลุ่มพื้นที่เป็นหลักจริงๆเช่นไปคบกลุ่มผู้สูงอายุ คบกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพบกลุ่มเกษตรยั่งยืน พบกลุ่มเยาวชนนะฮะพบเป็นกลุ่มๆเนี่ยทำให้เรารู้ปัญหาเฉพาะกลุ่ม
ก็ขอบคุณคณะวุฒิสมาชิกนะครับ ที่มาช่วย ในเรื่องของรับฟังปัญหา โดยเฉพาะเรื่องน้ำของพวกเรานะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของชาวนานะครับ ก็ขอบคุณท่านมากที่ท่านมาในวันนี้ แล้วก็จะทำให้วิถีชีวิตหรือวิถีชาวนาของพวกเราดีขึ้น
กราบขอบพระคุณนะครับทางคณะสวที่มาติดตามงาน แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ได้รับโอกาสจากท่านนะครับ ได้ลงพื้นที่
ก็ดีใจนะคะที่ได้แผงโซลาร์เซลล์เมื่อก่อนมันแล้งมากไม่มีกำลังใจเลยค่ะ ไม่มีกำลังใจที่จะสู้ทำการเกษตรต่อไป เพราะว่า ไม่มีน้ำจะใช้ของที่ปลูกไว้ก็ใกล้จะตายกันหมด พอท่านวุฒิสภาให้มา ดีใจมากเลยค่ะ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร